ครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งอาชีพการ เปิดท้ายนะครับขายผลไม้นะครับของทีมงานพรมแดงเฮาเองนะครับ เป็นการเริ่มฤดูส้มเขียวหวานนะครับเฮาได้เป็นส้มสีทองมาจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ได้มาขายมือนี้เป็นมือแรกนะครับรอบแรกมือแรกนะครับ เอามามือนี้นะครับทั้งเบิดกา500กิโล นะครับขายเป็นแน่แล้วล่ะพี่น้องเริ่มแวงแวงแล้วตามจริง500ก็เต็มท้ายกระบะนะครับเกือบจะเต็มพอดีนะครับ นี่ก็แวงแวงไปแน่แล้วนะครับ รูปแบบการขายลักษณะการขายนะครับก็จะแตกต่างจากคลิปของปีที่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าปีนี้เขามีการเปลี่ยนแปลง เตรียมตัวนะครับเอาปัญหาที่มันเกิด นะครับจากการขายมา1ปีนะครับจริงๆก็ขายผลไม้มาจะเข้า3ปีแล้วล่ะ นะครับแต่ว่าฤดูการส้ม ปีนี้เป็นปีที่2นะครับ กะ ปัญหาที่เขาเจอก็คือการเคลื่อนย้ายเนาะ การเคลื่อนย้ายเวลาย้ายไปตลาดย้ายไปห้องนงห้องน้ำนะครับย้ายไป ตามโฮมใหม่นะครับตาม ข้างทางที่เขาจะจอดมันเคลื่อนย้ายค่อนข้างลำบากทีมงานพรมแดงเขากะปกติจะบอกตลอดในคลิปว่าเขาจะบ่ค่อยลงทุนนะครับ คลิปนี้ทีมงานพรมแดงมีการลงทุน เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับผมนั่นก็คือเขาไปใส่คอก อันนี้เป็นคอกทั่วๆไปนี่แหละคอกสแตนเลสธรรมดานะครับจะเสริมด้วยหลังคา นะครับหลังคาสแตนเลส นะครับ เป็นหลังคาที่คุ้มมาถึงหัวรถเลยนะครับนี่โซ่จังหน่อยเนาะ นี่นะครับ ส่วนหลังคานี่เดี๋ยวจะรีวิวให้เบิ่งนะครับจะเฮ็ดคลิปแยกรีวิวให้พี่น้องที่สนใจอยากได้อยู่ นะครับจะบอกร้านบอกเบอร์โทรของร้านหลังคา นะครับเพื่อพี่น้องสนใจอยากไปเฮ็ด นะครับคลิปนี้ผมมาเว้าเรื่องส้มก่อน นะครับส้มที่ผมได้มารอบนี้จะเป็นส้มสีทองนะครับเบอร์เป็นเบอร์0เบอร์ส้มเนี่ยจะมีตั้งแต่เบอร์00นะครับใหญ่สุดแล้วก็มีเบอร์0เบอร์1เบอร์2นะครับ นี่เขาได้มาเป็นส้มสีทองตอนนี้จะบอกว่ามันเริ่มหวานแล้วนะครับกะแล้วแต่สวนคือว่าล่ะแต่ว่าตอนนี้เริ่มหวานแล้วหาร้านขายส่งที่ เขาเจ้าเฮ็ดส้มดีๆเนี่ยจักหน่อยนี่ก็คือส่วนใหญ่จะเก็บเป็น 70% แหละนะครับ 70-75% นะครับมันเริ่มหวานแล้ว อันนี้ผมเอามาแล้วผมมาถิ่มไว้อยู่ คืนมือคืนนี่คืนที่3นะครับ3คืนเนี่ยเหลืองเลย นะครับแล้วก็รสชาติก็หวาน นะครับ ส่วนมาจากร้านนี่ก็บ่รู้ว่ามาจากคืนแล้วเนาะแต่ว่าเฮาเอามาไว้ที่เฮานี่3คืน นะครับเป็นการเอามาขายมือแรกนะครับก็เนื่องจากว่าเฮาติดธุระนำละก็เลย เป็นการซ้ำบ่มไปในตัวนะครับตอนเอามานี่ ใส่เป็นลังมาพี่น้องแต่ว่าตอนขายเฮาลองเททดลองเท ส่วนพี่น้องที่ไปซื้อส้มในการแนะนำนิดนึงก็คือใส่เป็นถุง10 โลแล้วก็ซ้อนกันก็ได้ รถพี่น้องจะมีขอกบ่มีขอก เป็นกระบะธรรมดาก็ซ้อนกันได้เป็นรถเก๋งรถ ส่วนตัวอย่างอื่นก็สามารถขายได้คือกันสำหรับส้มนะครับ เนื่องจากว่าก็บ่จำเป็นว่าต้องเป็นรถกระบะอย่างเดียวแล้วนะครับสำหรับส้ม อุปกรณ์ในการขายผมก็ยังเอาโฮมมาอยู่คือเก่านะครับเป็นโฮมเบอร์60นะครับโฮมกับขาโฮม แล้วก็เก้าอี้เฮาเอามาไว้นั่ง นี่นะครับเอามาไว้นั่งเล่น นั่งระหว่างขายของ นะครับช่วงบ่ายถ้าพี่น้องมีตลาดลงเฮาก็ไปลงตลาดนะครับ สำหรับพี่น้องที่จะแก้ปัญหาเรื่องการเฮาบ่มีหลังคาจะเฮ็ดแบบใดนะครับเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆทีมงานพรมแดงเฮาได้ เฮาก็บ่ทันได้มีหลังคา การมีหลังคานี่ก็คือมือนี้มือแรกนะครับ นี่นะครับสำหรับ พี่น้องที่บ่มั่นใจว่าจะเฮ็ดอาชีพแบบนี้บ่กะ ไปอีกโดนบ่กะอย่าฟ้าวไปใส่นะครับเพราะว่ามันต้องเจาะ ใส่หลังคามันก็ต้องเจาะรถเฮานำนะครับคันมั่นใจแล้วว่าจะเฮ็ดกะ ค่อยเอาตามทีมงานพรมแดงเฮานี่เลยก็ได้ นะครับขายเบิ่งก่อนก็ว่าได้เนาะ แต่สั่ง15 กิโล นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่จักหน่อยนึงอยู่ นะครับว่ามันสิ ก็จะมีการตกแต่งรถใหม่อยู่นะครับมื้อนี้เป็นมื้อแรกกับฝ้าวท้ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน นะครับ เดี๋ยวไอ้ส่วน หลังคานะครับจะรีวิวให้แล้วก็จะเฮ็ดคลิปไอ้ ลำโพงเนาะเครื่องเสียงนะครับของผมนี่มันบ่ต้อง เขาเอิ้นจังไดมันบ่ต้องเจาะนะครับ บ่ต้องเจาะ นะครับผม ไม่ต้องเจาะ บ่แม่นบ่ต้องเจาะเว้าผิดบ่ต้องตัดต่อสายไฟ แล้วก็บ่ต้องไปพ่วงไปหาแบตบ่ต้องใส่ฟิวส์ใส่หยังนะครับ ชุด เครื่องเสียงนะครับสำหรับเล่ เดี๋ยวจะเฮ็ดรีวิว จริงๆเขาก็มีอยู่แล้วนะครับคลิปรีวิวเครื่องเสียงนะครับ ก็จะมีรีวิวหลังคารีวิวเครื่องเสียงเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะเฮ็ดคลิปแยกให้แบบละเอียดนะครับ นี่นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อัปเดตร้านก็ว่าได้นะครับให้พี่น้อง เบิ่งเนาะ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเอาไว้ พ้อกันไปเรื่อยๆนะครับบัดนี้ก็จะลงคลิปทุกมื้ออยู่นะครับเพราะเฮากลับมา ขายของนะครับแบบเต็มที่เต็มโตอีกรอบนึง นะครับผมก็จะมีคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามนะครับทางช่องทีมงานพรมแดงเฮานี่ล่ะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ พ้อกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ